ความงามคือสิ่งที่สตรีทุกคนอยากได้และทวินหาถึงแม้จะยอมจ่ายไปเท่าไหร่ก็พร้อมสำหรับการลงทุนเพื่อความงามนาสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movies วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Cursed Lesson ผีโยคะหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่คอนโดหนึ่งที่หญิงสาวกำลังถือมีดจ้วงแทงชายฉกรรจ์จนถึงแก่ชีวิตถึงแม้ตำรวจจะมาห้ามปรามเธอเธอก็ไม่ยอมละมีดจนท้ายที่สุดตำรวจต้องเข้าจับกุมโดยการยิงปืนช็อตไฟฟ้าและแล้วเธอก็ถูกจับกุมตัวตัดภาพมาที่อีกมุมหนึ่งโฮจองหญิงสาววัยกลางคนกำลังถ่ายแบบเพื่อโปรโมทสินค้าแต่ทว่าระหว่างนั้นเอเจนซี่เจ้าของแบรนด์กลับไม่พอใจรูปลักษณ์ของนางแบบเนื่องจากโฮจองดูแก่ชรามากเกินไปผิวหนังก็ไม่ผุดผ่องเท่าที่ควรเมื่ออยู่หน้ากล้องจัดไฟเท่าไหร่ก็ไม่สวยนั่นทำให้โฮจองถูกเปลี่ยนตัวเธอถูกปฏิเสธในงานครั้งนี้เพราะว่าเธอยังสวยไม่พอและเธอก็ได้ชวดงานนี้ไปตัดภาพมาที่สภ.ตำรวจที่ได้ทราบข่าวการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในคอนโดเมื่อคืนเป็นเพราะหญิงสาวนามว่าโบราเธอสติเสียจิตคลุ้มคลั่งนั่นทำให้ผู้หมวดอินุต้องมารับงานนี้ซึ่งสำหรับเขาแล้วมันน่าเบื่อตัดกลับมาที่โฮจองหลังจากที่ชวดงานถ่ายแบบเธอก็กลับบ้านมากินยาเพื่อบำรุงผิวพรรณดูแลความงามหน้านี้และใช้ชีวิตต่อไปจนทว่าวันหนึ่งเธอได้เจอกับหญิงสาวที่มาแย่งงานเธอที่ฟิตเนสทำให้เธอมองหน้าหญิงสาวนั้นด้วยความตะลึงเมื่อก่อนใบหน้าเธอก็เป็นแบบนี้เธอเลยเศร้าใจเหมือนตอกย้ำความรู้สึกว่าเธอเริ่มแก่แล้วและแล้วที่นั่นเองเธอก็ได้เจอกับโบราเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่ไม่ได้เจอกันมานานเลยไปพูดคุยกันโบรามีผิวหน้าที่ผุดผ่องทั้งที่อายุไล่เลี่ยกันเป็นเพราะอะไรเธอสงสัยโบราเลยแนะนำว่าการที่เธอไปทำหน้าฉีดนู่นฉีดนี่เพื่อรักษาความอ่อนเยาว์มันเสียไปเท่าไหร่แล้วฉันมีสถานที่หนึ่งเป็นสถานฝึกโยคะฉันเพิ่งกลับมาจากที่นั่นดูฉันสิผิวหน้าดีมากแค่ไหนระหว่างที่พูดคุยโฮจองก็สังเกตเห็นสร้อยข้อมือของโบรามันช่างคุ้นตาเป็นอย่างมากและหลังจากทั้งคู่ได้จากกันโฮจองก็กลับมาดูแลผิวหน้าของเธอไม่ว่าจะบำรุงไปเท่าไหร่มันก็ยังไม่งามพอไปปรึกษาคลินิกเธอก็ทำมาแล้วทุกคอร์สซึ่งคุณหมอก็ไม่แนะนำให้เธอทำต่อเพราะว่าผิวหน้าของเธอตอนนี้ไม่พร้อมสำหรับการปรับปรุงเพราะทำมาหลายอย่างแล้วฮอจองที่ไม่พอใจก็มาโทษชีวิตตัวเองโยนกระเป๋าทิ้งซึ่งในกระเป๋าของเธอถึงแม้จะมีเครื่องสำอางมากมายแต่เธอก็เหลือบมองเห็นนามบัตรสถานฝึกโยคะเธอเลยยอมควักตังค์เพื่อไปฝึกที่นั่นและออกเดินทางไปยังสถานที่ที่ว่าระหว่างทางแกร็บก็ได้หยุดพักเนื่องจากเบื้องหน้า มีการเกิดเหตุคนฆ่าตัวตายเลยต้องจอดรถเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานซึ่งจังหวะนั้นเองโฮจองก็สังเกตเห็นสร้อยข้อมือที่คุ้นตาแต่ทว่ามันก็ไกลเกินไปทำให้เห็นไม่ค่อยชัดและการเดินทางที่แสนยาวไกลก็มาถึงที่นี่ถูกเรียกว่าสถานฝึกโยคะเพื่อนำไปสู่ความงดงามเป็นประภาคารริมทะเลที่ต้องลงบันไดหลายชั้นเพื่อเข้าถึงห้องปฏิบัติการที่นั่นเธอได้เจอกับยูจินครูฝึกโยคะที่เลื่องชื่อที่จะนำพาทุกคนเข้าสู่โลกของกุณฑลินีโลกที่จะเปลี่ยนพวกคุณไปตลอดกาลยูจินขอให้เซ็นสัญญาว่าระหว่างการฝึกห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามดื่มของมึนเมาสารเสพติดหรือแม้กระทั่งกาแฟเพราะที่นี่มีอาหารเพียบพร้อมดูแลทุกคนครบทุกมื้อและยังมีอาหารมากมายที่ช่วยบำรุงผิวพรรณถึงแม้กฎมันจะเยอะแยะแต่ทั้งสี่สาวก็ยอมเซ็นสัญญาเพื่อการเปลี่ยนแปลงรูปหน้าที่ดีขึ้นเริ่มโปรแกรมไม่ทันไรหนึ่งในสาวก็เริ่มบ่นพึมพำว่าอาหารที่กินไม่ต่างอะไรจากอาหารแพะมีแต่พืชผักซึ่งคนที่บ่นนั่นก็คือทามิยองเธอเป็นนักต่อสู้ศิลปะป้องกันตัวมาที่นี่เพราะต้องการความสวยนักสู้ก็ต้องสวยเหมือนกันส่วนอีกคนมีนามว่าคินชีวอนเธอยังเด็กมากแต่ก็หื่นกระหายในความงดงามและคนสุดท้ายนามว่าจุนเยนาเธอเป็นดาราดังแต่ดาราก็ต้องใช้ใบหน้าในการทำมาหากินสี่สาวได้แนะนำตัวกันและบอกเป้าหมายที่มาที่นี่และตั้งใจเข้าฝึกอย่างเต็มที่ระหว่างการฝึกโยคะยูจินก็จะให้ทุกคนดื่มน้ำชาสมุนไพรที่จะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนซึ่งจะมีเสิร์ฟในทุกเวลาที่มีโอกาสและสี่สาวก็เริ่มการฝึกโยคะท่วงท่ามันช่างยากเสียเหลือเกินสำหรับการเริ่มต้นแต่ยูจินเทรนเนอร์ก็สามารถฝึกสอนทุกคนไปด้วยดีจนผ่านวันที่หนึ่งอย่างลุล่วงปูเส้นทางให้ทุกคนเข้าสู่โลกทูนซินีค่ำคืนนั้นโฮจองก็มาดูแลผิวหน้าตามปกติเธอกินยาบำรุงก่อนที่จะเข้านอนแต่แล้วค่ำคืนนั้นเธอได้ยินเสียงตะกุตะกักดังออกมาจากหน้าห้องเลยเปิดประตูไปดูซึ่งเธอได้เห็นบางอย่างกำลังคลืบคลานคล้ายงูซึ่งในเช้าวันต่อมาฮอจองก็ได้บอกข่าวนั้นให้กับผู้ดูแลคุณโอโรจิฉันเห็นบางอย่างคล้ายงูที่ห้องโอโรจิก็บอกว่าคุณอาจจะตาฝาดบางทีการฝึกที่หนักเกินไปอาจจะทำให้คุณล้าแต่ยังไงผมจะตรวจสอบให้นะถึงแม้โอโรจิจะรับปากว่าจะช่วยดูแต่ทีท่าของเขาก็ดูเหมือนแทบจะไม่สนใจตัดภาพมาที่ผู้หมวดอินุเขาได้มาสอบปากคำแฟนหนุ่มของโบราว่ารู้เรื่องที่เธอไปฆ่าคนมาไหมแฟนหนุ่มก็แทบจะไม่รู้เพราะเขาก็ไม่คิดจริงจังกับโบราสักเท่าไหร่ผู้หมวดอินุได้สอบถามว่าพักหลังโบรามีอาการเปลี่ยนแปลงไปไหมหรือมีบางอย่างที่ผิดปกติหรือเปล่า แฟนหนุ่มอากะก็ได้บอกกล่าวว่าก่อนหน้านี้บอราไปฝึกโยคะกาลีที่สถานที่แห่งหนึ่งหลังจากที่เธอกลับมาเธอก็พุดพองหน้าเนียนกริบตีนกาก็หายไปแต่เธอดูเหมือนจะบ้าพูดพร่ำเพ้อเรื่องงูเรื่องจักระอะไรประมาณนี้เธอดูเพี้ยนเพี้ยนเหมือนคนที่เป็นไบโพล่าผู้หมวดอินุก็พยายามเก็บข้อมูลอย่างเต็มที่ตัดภาพมาที่ศูนย์ฝึกโยคะกาลีสาวทั้งสี่ยังคงฝึกปรืออย่างแข็งขันโดยที่มียูจินคอยดูแลแต่ว่าในกลุ่มสี่คนดูเหมือนว่าคิมจีวอนจะตามหลังเพื่อนๆไม่ทันเธอไม่สามารถฝึกได้อย่างเต็มที่เนื่องจากร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนคนอื่นนานทำให้ยูจินมากระซิบข้างหูว่าตั้งใจฝึกนะเดี๋ยวฉันจะเปิดคอร์สพิเศษมาที่นี่ตอนเที่ยงคืนอย่าบอกคนอื่นล่ะตัดภาพมาที่ผู้หมวดอินุเขาได้มาสอบสวนโบราและก็เห็นได้ชัดว่าโบราพร่ำเพรื่อเรื่องวิญญาณเรื่องงูเรื่องจักระจริงๆตามที่แฟนหนุ่มให้ข้อมูลมาตัดภาพมาที่คิมชีวอนในช่วงเที่ยงคืนค่ำคืนนั้นเธอก็มาห้องฝึกซ้อมเพื่อมาพบกับยูจินตามนัดหมายครูฝึกได้ให้เธอกินน้ำชาซึ่งไม่นานเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปเปรียบดังตกอยู่ในภวังค์ท่วงท่าโยคะก็เริ่มพัฒนาดีขึ้นมากเรื่อยๆเธอร่ายระบำอย่างกับงูเลื้อยขดไปมาเป็นท่วงท่าที่สะสวยและเริ่มถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นทีละชิ้นเพื่อความง่ายในการที่จะบิดตัวไปมาและก็มีงูตัวหนึ่งมาร่วมในการฝึกโยคะกับเธอซึ่งเธอก็ไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวเนื่องจากจิตใจไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยร่างกายของเธอพลิ้วไหวดุจดังสายน้ำเปรียบดังงูที่กำลังคลืบคลานเหลียวคดไปมาและงูตัวนั้นก็เลื้อยเข้าไปในผ้าม่านก่อนจะเดินกลับมาในร่างของบุรุษนั่นคือโอโรจิได้มาร่วมร่ายระบำกับเธอลูบไล้อย่างกับงูที่กำลังเสพสมและทั้งสองก็เริ่มมีอะไรกันโดยที่คิมจีวอนเธอเองก็ยังไม่รู้สึกตัวกับท่วงท่าที่แปลกประหลาดและในวันต่อมาคิมจีวอนที่ฝึกโยคะไม่เอาไหนวันนี้ท่วงท่าของเธอกลับดีขึ้นจนเพื่อนทั้งสามแปลกตาผิวหน้าก็ดูเปล่งปลั่งอ่อนเยาว์เพื่อนทั้งสามเลยไต่ถามว่าเมื่อคืนเธอไปทำอะไรมาคิมจีวอนก็บอกว่าฉันไม่รู้ว่าพวกเธอจะเชื่อฉันไหมแต่ฉันไปฝึกนั่งสมาธิคนเดียวเมื่อคืนและความสามารถฉันก็พุ่งสูงขึ้นอาจารย์บอกว่ากุณฑลินีคือความคิดบริสุทธิ์ที่ก่อเกิดในจิตใจถ้าจิตสงบโลกแห่งกุณฑลินีก็จะเปิดให้เราเข้าไปคิมจีวอนพูดไปพร้อมกับพำเพอพรรณนาเมื่อพูดจบเธอก็จ้วงกินอาหารด้วยความอร่อยอร่อยเพื่อนๆทั้งสามก็งงว่าสิ่งที่คิมจีวอนสื่อมันหมายถึงอะไร ส่วนโฮจองเธอก็อยากรู้คำตอบนะเพราะเธออยากสวยเหมือนกันเลยมาเดินเล่นคิดทบทวนกับคำพูดเหล่านั้นเดินเข้าไปในป่าที่เงียบสงัดไร้ซึ่งผู้คนชมนกชมไม้ไปตามประสาจนเธอไปเจอกับรถบ้านที่ด้านนอกมีสมุนไพรตากไว้อยู่ที่นั่นเป็นสถานที่ส่วนบุคคลของชายหนุ่มผู้หนึ่งเลยไล่เธอออกไปจากที่นี่นี่มันบ้านของฉันโฮจองก็กล่าวขอโทษก่อนจะกลับไปที่ศูนย์ฝึกพักผ่อนตามปกติแต่ค่ำคืนนั้นมันกลับมีบางอย่างมาหาเธอเสียงเงาตะคุ่มเลยผ่านผนังหน้าห้องโฮจองเหลือกมองไปดูภาพที่อยู่เบื้องหน้านั่นคือโบราเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ไม่ผิดแน่โบราจับจ้องมาที่เธอด้วยแววตาที่ขาวนวลแต่แล้วมันก็หายไปเนื่องจากโอโรจีเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณออกมาทำอะไรยามวิกาลโฮจองก็ไม่สามารถอธิบายสิ่งที่พบเห็นเลยกลับไปเข้านอนตัดภาพมาที่อีกฝั่งหนึ่งทามิยองเธอก็ฝันถึงวันที่ฝึกปรือฝึกซ้อมศิลปะการต่อสู้ตามปกติแต่แล้วระหว่างเปลี่ยนชุดเพื่อกลับบ้านกลับมีชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งบุกเข้ามาหาเธอเพื่อต้องการที่จะมีอะไรกับเธอซึ่งใบหน้าของมันจู่ๆก็มีเกล็ดปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าโชคดีที่มันเป็นแค่ความฝันถึงแม้จะหวาดกลัวไปสักหน่อยและในวันต่อมาสี่สาวก็มาฝึกโยคะกันต่อซึ่งแต่ละวันพวกเธอก็พัฒนาฝีมือมากขึ้นเมื่อจบคลาสช่วงเช้าเพื่อนๆก็สังเกตเห็นว่าคิมจีวอนมีบาดแผลที่ไหล่เธออาจจะฝึกมากเกินไปเพื่อนเลยแนะนำให้ไปหาหมอแต่เธอกลับปฏิเสธโดยกิริยาที่ดุร้ายนับวันปฏิกิริยาของเธอยิ่งรุนแรงมากขึ้นตัดภาพมาที่ผู้หมวดอินุเขาได้มาปรึกษาคู่หูเรื่องเกี่ยวกับตำนานกุณฑลินีที่ฝากให้คู่หูไปตามสืบมาโบราผู้ต้องหาพร่ำเพ้อถึงเรื่องนั้นมากคู่หูก็พอทราบข้อมูลมาว่ากุณฑลินีคือสถานฝึกโยคะสายกาลีที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้ดูอ่อนเยาว์มากขึ้นแต่ชื่อกุณฑลินีก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับตำนานเรื่องงูที่สามารถฝึกจักระไปถึงขั้นห้าจะกลายเป็นมังกรถ้าฝึกต่อไปให้ถึงขั้นเจ็ดก็จะสามารถเปิดประตูสวรรค์ได้จากมังกรจนกลายเป็นเทพนั่นคือตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานสืบต่อกันมาหมวดอินุก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพร่ำเพรื่อเลยฝากให้คู่หูไปตามสืบว่าใครบ้างที่ยุ่งเกี่ยวกับสถานโยคะนี้ตัดภาพมาที่โฮจองเธอได้มาพักกายในอ่างอาบน้ำระหว่างที่ทำกิจส่วนตัวจู่ๆเจ้าผีโบราณก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งมารเข้ามาบีบคอเธอและกดเธอให้จมลงไปในน้ำแต่ไม่นานเจ้าผีมันก็ได้ปล่อยมือเลยค่อยๆเลือนหายไปพร้อมด้วยแววตาที่โศกเศร้าเจ้าผีนั่นกำลังจะสื่อถึงอะไรโฮจองไม่สามารถตีความได้เลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษาครูฝึกว่าตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่เธอมาอยู่ที่นี่เจ้าผีเพื่อนเก่าก็ตามมาหลอกหลอนครูจีนครูฝึกก็ช่วยอธิบายว่าเธอจะเชื่อไหมว่ามันเป็นเรื่องปกติ นั่นคือภาวะของบุคคลที่กำลังเบิกเนตรทำให้เธอสามารถมองเห็นได้หลายมิตินั่นแสดงว่าเธอกำลังเข้าใกล้โลกแห่งกุณฑลินีแล้วเธอไม่อยากอยู่ที่นี่ก็ตามใจนะไม่มีใครห้ามเธอสักหน่อยแต่ถ้าเธอก้าวเท้าออกไปความงามที่เธอทวินหาที่มันอยู่ใกล้เอื้อมมือก็จะจากเธอไปเช่นกันฮอจองที่หวาดผวากับที่นี่เธอเลยตัดสินใจที่จะออกไปและไม่รับการฝึกต่อเลยจัดกระเป๋าเพื่อเตรียมออกเดินทางแต่ก่อนออกจากไปเธอได้ส่องกระจกมองหน้าตัวเองที่มีแต่รอยตีนกาถุงใต้ตาก็ดำเคลอไม่มีความสดใสเลยนั่นเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เธอกลับมาฝึกอีกครั้งเพียงแค่เธอตัดสินใจก้าวเท้ากลับมาฝึกใบหน้าของเธอก็เริ่มผ่องใสตีนกาที่เคยมีก็เลือนหายกลับมางดงามเหมือนสิบสี่อีกครั้งแต่ทว่าการฝึกโยคะในวันนั้นก็ไม่ราบรื่นเนื่องจากคิมจีวอนจู่ๆก็เกิดกระอักเลือดทำให้การฝึกต้องยุติเพื่อพาเธอไปรักษาครูฝึกและโอโรจิก็ได้ปรึกษากันว่าจะทำยังไงต่อดีในขณะเดียวกันจุนเยนาก็สงสัยว่าโฮจองไปฉีดผิวอิ่มน้ำมาจากที่ไหนเพียงชั่วข้ามคืนโฮจองก็ดูดีผิดปกติเมื่อโฮจองเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนจุนเยนาก็เปลี่ยนเรื่องคุยมาถามว่าเกิดอะไรกับคิมชีวอนและแล้วครูฝึกยูจินก็ได้มาแจ้งข่าวว่าคิมชีวอนใช้ยาเสพติดระหว่างทำการรักษาเธอเกิดอาการลงแดงเราพาเธอไปรักษาตัวแล้วถ้าทราบข่าวยังไงจะแจ้งเข้ามาอีกทีในค่ำคืนนั้นทั้งหมดต่างแยกย้ายแต่ทว่าครูฝึกกับโอโรจิก็ได้มาคุยกันว่าจะทำยังไงต่อดีคิมชีวอนอาการอย่างนั้นคงใช้เธอต่อไปอีกไม่ได้หรือควรจะใช้ยาที่แรงมากกว่านี้ยูจินผู้เป็นครูฝึกก็บอกว่าให้ทิ้งเธอไปในทะเลซะในทะเลก็มีคนตายอยู่ทุกที่แหละยื้อเอาไว้ก็เปล่าประโยชน์เพราะเธอไร้ค่าแล้วนะตอนนี้ในวันต่อมาจุนเยนาก็ขอมาพบครูฝึกตามลำพังอ้างว่าเธอเป็นแขกซุปเปอร์ วี ไอ พี มีเรื่องจะพูดคุยเธอต้องการผิวที่เปล่งปลั่งเหมือนคิมจีวอนก่อนหน้านี้แล้วอยากฉีดหน้าใสเหมือนฮอจองด้วยฉันรู้นะว่าคุณมีบางสิ่งที่ทำให้พวกเธอสวยขึ้นเร็วมากในช่วงค่ำคืนฉันอยากได้แบบนั้นบ้างครูฝึกเลยนัดเจอเธอในค่ำคืนนี้ตอนเที่ยงคืนไว้มาเจอกันนะจุนเยนายังไม่รู้ว่าเธอจะต้องประสบเจอกับอะไรตัดภาพมาที่โฮจองอีกครั้งที่เธอฝันฝันว่าเจอเพื่อนเก่ามาร่ายรำอยู่ที่ห้องฝึกในชุดแดงดวงตาที่ขาวโพลงจับจ้องมาที่เธอจนทำให้เธอนอนไม่หลับเลยตัดสินใจเดินมาสำรวจที่ห้องฝึกเพื่อเห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเองแต่ทว่าสิ่งที่เธอประสบพบเจอคือจุนเยนาในสภาพที่เปลืองผ้านอนแน่นิ่งอยู่คนเดียวเธอเลยไม่รอช้าที่จะช่วยเหลือเพื่อนคนนั้นและแล้วเมื่อจุนเยนาฟื้นขึ้นเธอก็นึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้โอโรจิเข้ามาปลุกปล้ำเธอโดยที่เธอเองก็สมยอมแต่โอโรจิรุนแรงมากเกินไป กะเอาจนตายจนทำให้เธอนอกคาที่แต่จุนเยนาก็ไม่กล้าจะบอกเรื่องนี้กับใครเพราะโดยฐานะที่เป็นดารา กลัวว่าเรื่องอื้อฉาวนี้ทำให้เธอด่างพร้อยและเก็บความเจ็บปวดนั้นเอาไว้ในใจคนเดียวจุนเยนาเลยขอร้องโฮจองว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครเรื่องที่เธอไปเจอฉันในสภาพนั้นและทั้งสองก็แยกย้ายกันตั้งใจฝึกต่อไปเพื่อให้จบคอร์สโฮจองก็ต้องฝันร้ายเกือบทุกคืนมันเริ่มหวาดผวาขึ้นเรื่อยๆและวันหนึ่งจุนเยนาได้ไปปรึกษาครูฝึกเรื่องที่เธอถูกขืนใจแต่ทว่าโอโรจิก็เข้ามาขัดจังหวะทำให้เธอไม่กล้าพูดความจริงออกไปคงมีแต่โฮจองที่พร้อมรับฟังแต่แล้วการพูดคุยในวันนั้นทำให้โฮจองนึกถึงวันวานที่แสนเจ็บปวดเธอเคยได้รับของขวัญจากพ่อแต่ทว่าเพื่อนก็อ้างว่าเธอตอแหลอวดรวยเลยทำลายของขวัญนั้นทิ้งซึ่งทำให้โฮจองเจ็บปวดกับความทรงจำนั้นมากถึงขนาดเธอไม่อยากเจอโบราอีกแต่ทุกวันนี้โบรากลับตามมาหลอกหลอนเธอทำไมทั้งทั้งที่เมื่อก่อนเกลียดกันเอาเป็นเอาตายและโบราในอดีตก็มาบีบคอเธอเปรียบดังในปัจจุบันที่กลายเป็นผีก็ยังมาทำร้ายเธออีกโบจองทนไม่ได้ที่โดนรังแกแบบนี้ทุกคืนเลยใช้มีดที่ซ่อนอยู่ใต้หมอนปาดคอเจ้าผีร้ายจนมันเลือนหายไปแต่แล้วมันก็แค่ความฝันเป็นฝันที่เหมือนจริงมากแต่ทว่าเมื่อลุกขึ้นโฮจองกลับมีเลือดแบกเปื้อนไปทั่วตัวและมีดก็อยู่ในมือเธอจริงๆ What happened คือคำถามที่ผุดขึ้นมาในสมองโฮจองตัดภาพมาที่อีกห้องหนึ่งทามิยอนกำลังฝึกโยคะตามปกติแต่แล้วก็มีคนมาเคาะประตูคนที่มาขอความช่วยเหลือคือคิมจีวอนเธอหวาดกลัวโอโรจิและไม่อยากให้โอโรจิเข้าใกล้เลยมาขอใช้ที่นี่เป็นที่พักพิงซึ่งทามิยอนเห็นสภาพเพื่อนเลยลากเข้าห้องเพื่อมาพักผ่อนแต่แล้วจู่ๆไฟก็เกิดดับเพื่อนที่นอนอยู่บนเตียงก็หายไปเมื่อหันหลังมองก็เห็นว่าคิมจีวอนยืนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้าโดยท่าทีที่น่าหวาดกลัวแล้วเธอก็ยกมือทั้งสองมาเพื่อหักคอตัวเองก่อนจะแน่นิ่งลงไปบนพื้นแต่ทว่าเธอยังไม่ตายยังสามารถคืบคลานทั้งทั้งที่คอหักพงกระโจนใส่ทามิโดดลงหน้าต่างไปทั้งคู่ตัดภาพมาที่ฮอจองที่กำลังหวาดผวากับผีที่ตามหลอกหลอนเธอตามไปต่อสู้กับผีพร้อมกับมีดในมือและผีโบราณก็มาปรากฏอยู่เบื้องหน้าเธอไม่ลังเลเลยที่จะใส่ตีนหมาผู้วิ่งหนีวิ่งลงบันไดไปทีละชั้นทีละชั้นลงลึกเข้าไปก็ยิ่งหวาดผวาเพราะสภาพแวดล้อมในยามวิกาลที่ไร้ซึ่งผู้คนไฟสลัวที่เห็นเพียงเงามันทำให้เธอยิ่งหวาดกลัวจนเธอเดินมาถึงห้องฝึกโยคะและที่นั่นเองเธอก็เหลือบมองเห็นว่าโอโรจิกำลังซ้ำจุนเยนาอย่างเมามันและแล้วครูฝึกก็มาเผชิญหน้ากับเธอถามว่ามีอะไรหรือเปล่าทำไมตกอยู่ในสภาพแบบนี้ครูฝึกก็บอกให้เธอใจเย็นเธอก็ได้สิ่งที่เธอต้องการแล้วนี่และครูฝึกก็ได้เบิกเนตรที่สามเธอได้ความงามอย่างไร้ที่ติตอนนี้ไม่มีใครงามเทียบเท่าเธอโฮจองก็ชงนใจฉันงามแล้วหรือแล้วทำไม คิมชีวอนถึงอยู่อย่างนั้นหรือเธอจะตาฝาดครูฝึกก็พยายามปลอบประโลมเธอว่าเธอกำลังจะเบิกเนตรสิ่งที่เธอเห็นคือสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็นแต่แล้วโฮจองใช้ว่าจะฟังเธอใช้มีดในมือปาดคอครูฝึกจนตายแน่นิ่งไปและพยายามจะจ้วงแทงต่อไปบ่นพึมพำว่าฉันรู้ว่าเธอเป็นคนฆ่าหล่อนแต่ไม่ทันจะลงมีดครั้งที่สองโบราก็ปรากฏขึ้นมาเพื่อขัดจังหวะโฮจองเลยวิ่งใส่เธอเพื่อตามล้างผลาญเจ้าผีร้ายแต่แล้วจู่ๆเธอก็โดนช็อตด้วยปืนไฟฟ้านั่นก็เพราะว่าผู้หมวดอินุได้มาถึงที่นี่แล้วโฮจองตื่นขึ้นมาอีกทีที่สถานพยาบาลพร้อมกับโซ่ตรวนที่ล่ามมือโฮจองถามว่าครูฝึกเป็นยังไงบ้างผู้หมวดอินุก็ตอบว่าเราเจอเธอแต่เราไม่ได้จับเธอโฮจองก็ขอให้ตำรวจไปจับเธอซะเธอมันตัวอันตรายแต่ผู้หมวดก็ไม่เข้าใจเพราะจากหลักฐานคนที่เป็นตัวอันตรายก็คือเธอนะโฮจองเธอใช้มีดไล่ฆ่าผู้คนในโรงฝึกอย่างไร้เหตุผลโฮจองก็อ้างว่าโบราสั่งให้เธอทำผู้หมวดก็ถามว่าโบราที่เธอหมายถึงคือผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมผู้หญิงคนนี้ตายไปนานแล้วตั้งแต่อายุสิบเก้าซะอีกเธอไปเจอเขาที่ไหนโฮจองก็ตอบว่าเจอที่ร้านกาแฟเธอเป็นคนแนะนำสถานโยคะให้ฉันผู้หมวดอินุเลยกล่าวอ้างว่าคนที่เธอไปเจอไม่ใช่โบรานั่นคือนางแบบอีกคนที่มาแย่งงานเธอสิยะตั้งห่างที่เธอไปเจอเธอหลอนประสาทจากการรักษาใบหน้าที่คลินิกหมอก็แจ้งเตือนแล้วว่าห้ามใช้ยารักษาสิวพร้อมกับยานอนหลับมันทำให้เธอจิตหลอนมีฤทธิ์เหมือนเฮโรอีนแต่เธอกลับใช้มันนี่คือประวัติการใช้ยาของเธอเธอแค่หลอนประสาทไปเองโฮจองก็ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่จริงฉันไม่ได้หลอนนั่นก็เพราะโรงฝึกโยคะกาลีมันมันทำให้ฉันเป็นอย่างนั้นผู้หมวดก็เอาหลักฐานมาชี้แจงว่าสถานฝึกโยคะมันทำให้คนสวยและผอมลงจริงคุณเลยลดน้ำหนักได้ลงมากแต่นั่นก็เพราะว่าน้ำชาที่คุณกินมันผสมสารเสพติดอย่างต่อเนื่องนั่นทำให้ผู้ที่กินเข้าไปเกิดภาพหลอนและครูฝึกก็บกบันความจริงด้วยสิ่งที่เรียกว่ากุณฑลินีพวกเขาต้มชาจากรากดอกอโคไนเพื่อป้องกันผลข้างเคียงแบบนั้นว่ากันว่าดอกอโคไนถูกใช้เป็นยาพิษในยุคโชซอนมันมีพิษร้ายแรงที่ทำให้คนกินถึงตายได้และรากไม้นั่นเป็นต้นเหตุที่ทำให้คิมจีวอนตายเราพบศพเธอที่ริมชายหาดฮอจองแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่อินุบอกกล่าวมันไม่ใช่ความจริงผีตั้งหากเป็นคนชักจูงแต่เมื่อผู้หมวดอินุนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าฮอจองนี่แหละเป็นคนที่จิตหลอนใช้มีดไล่ฆ่าฟันผู้คนถึงแม้โฮจองจะอ้างว่ามันเป็นการป้องกันตัวเธอจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้แต่หลักฐานก็มัดตัวเธอไว้แน่นจุดจบของเธอคือเรือนจำแต่ก่อนจะไปฝากขังเธอต้องรักษาตัวก่อนให้หายอาการติดยาแต่ทว่าระหว่างการรักษาในค่ำคืนนั้นโฮจองกลับตื่นขึ้นมาบ่นพึมพำคนเดียวว่าคนที่ทำไม่ใช่ฉันคนที่ทำไม่ใช่ฉันคนที่ทำไม่ใช่ฉันจนนางพยาบาลต้องเข้ามาดูอาการโฮจอนดิ้นรนจนกุญแจมือได้สร้างบาดแผลให้กับข้อมือเธอ พยาบาลเลยขอให้ตำรวจถอดกุญแจมือก่อนที่เธอจะร้ายแรงมากกว่านี้และแล้วเมื่อกุญแจมือถูกปลดฮอจองก็หยิบกรรไกรเพื่อแทงเข้ามาที่ลำคอตัวเองเป็นการปิดชีวิตเพราะเธอไม่อยากทรมานเห็นวิญญาณของโบราอีกต่อไปชีวิตของฮอจองดับไปอย่างน่าโศกเศร้าแต่ทว่าอีกหนึ่งชีวิตที่รอดพ้นจากสถานโยคะทามิยอนเธอยังไม่ตายและตามไปล้างแค้นไอ้พวกอัปรีที่เคยขืนใจเธอในโรงฝึกและใบหน้าของเธอก็ดูเหมือนมีบางอย่างกำลังสิงสู่และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหนังสยองขวัญเขย่าประสาทจากเกาหลีหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย